ที่หนังฉายอะครับกลับมาอีกครั้งภายใต้คอนเซ็ปต์ใหม่เราเอาเรื่องอาหารมาเป็นเป็นตัวนำเรื่องหนังฉายอย่างเงี้ยรอหนังฉายอยู่หรือเปล่าเอออย่างนี้ดีกว่า
อ๋อ รออยู่อะ รออยู่ว่าไม่รู้ว่าจะมีวันไหนอีกอะ
อืม
ใช่ ๆ เพราะว่า คือ คืออันก่อนอะขายดีมาก
เป็นอาหารท้องถิ่น
เป็นอาหารท้องถิ่นแล้วขายดี
อืม สมัยนู้นน่ะเราไปดูหนังฉายกลางแปลงหรือหนังบ้านเราก็เรียกหนังขายยานะหนังฉายนี่แหละอ่า
หนังขายยาหนัง หนังฉายกลางแปลง
อืม
ชอบ ป้าไตชอบมาก
เล่าบรรยากาศหน่อยโบราณเป็นยังไง
โอ้บรรยากาศเมื่อก่อนนะ สาวนั่งหน้าผู้ชาย บ่าว ๆ นั่งหลัง เออ ใช่ <laughs> คิด คิดดูอะ
สมัยนั้นคือเขาจีบกันหน้าจอหนังฉายเลยไหมอ่าจีบเป็นยังไงจีบเป็นยังไงสมัยนั้นจีบเป็นยังไง
ใช่ <chuckles> ฮะ ถั่วคั่วถั่วคั่ว
ถั่วคั่วอืม
สับไปเลย <chuckles>
สมัยนี้สมัยนี้เราคิดว่าเราเอาถั่วคั่วมาขายในหาดหนังฉายดีไหม
โอ้ น่าจะดีนะ
อืม อ่ะป้าไทยฝากนิดนึงหนังฉายคือวันที่สิบสามสิบสี่กันยา
สิบสามสิบสี่ กันยาเดือนหน้า
สิบสามสิบสี่สิบห้ากันยาเออเดือนหน้า
สิบสาม สิบสี่ สิบห้า กันยา ชาวสมุยทุกคนนะคะ
อืม
ใช่ หาน หานหนังฉายชายเล
เอ
หนัง่ฉายไม่เป็นแคมป์
อไม่ไม่เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่รอบเนี้ยหนังแคมป์หนังฉาย
แคมป์หนังฉาย
เอ่อ
จะจัด เอ่อ เดือนหน้าเดือนกันยาวันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เชิญพี่น้องชาวสมุยนะคะ
ดีนะที่ทางอบจ.ที่จะทำโครงการนี้ขึ้นมา ถือว่าเป็นการฟื้นฟูอดีตที่ผ่านมาที่เราเมื่อก่อนเด็กๆได้ไปเที่ยวดูหนังกลางแปลง และก็ไม่คิดว่าการจัดแบบนี้จะมีพี่น้องประชาชนในเกาะสมุย
อืม
มาเที่ยวมาชมและได้มาสัมผัสบรรยากาศที่ผ่านมาได้มา
บรรยากาศเก่าๆอ่า
ใช่ค่ะได้ได้มากินลิ้มรสอาหารท้องถิ่นก็คิดว่าเป็นเรื่องดีๆกระแสของและชุมชนก็ได้มีส่วนร่วมและ
เอ่อ
เอ่อพี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวก็ เยอะนะคะคิดว่าเอ่อไม่ไม่ใช่เฉพาะในในชุมชนในพื้นที่ที่จัดนะคะชุมชนเอ่อต่างๆที่ในอำเภอเกาะสมุยก็มีส่วนร่วมเยอะอยากจะเชิญชวนพี่น้อง เอ่ออำเภอเกาะสมุยนะคะนักท่องเที่ยวนะคะก็เชิญมาเที่ยวงานถึงจะเป็นแคมป์หนังฉายนะคะก็คงจะแนวแนวหนังฉายชายเลนะคะ
ครับ
ก็มา
มาปิ้งปลา
ปิ้งปลามา ชวนชิมอาหารพื้นเมืองสมุยมา ดูบรรยากาศเก่าๆก็เชิญชวนทุกท่าน
โอเคขอบคุณครับพี่